ผาเวียง มาดูบรรยากาศรอบๆกับทีมงานปั่น วันนี้มี 2 4 6 คน มีมา 6 ลำครับ มีแต่ลำเล็กๆครับลำใหญ่ไม่มาวันนี้ <laughs> เรามาดูวิวผาเวียงกันครับวันนี้ มาถ้ำผาเวียงกันครับ นำโดยท่าน อาเธอร์ แดนครับ ต่อไป น้องใหม่ครับน้องข้าวตัง ครับต่อไปครับ แม่บ้านของเราครับวันนี้มา คิดยังไงมาเอาเสือหมอบไม่รู้นะครับวันนี้แม่บ้าน จากปั่นแม่บ้านมาดีๆมาปั่นเสือหมอบแล้วครับหัวหน้าติ๊กครับ มาดูแม่มดกัน วันนี้แม่มดซ้อมๆครับไม่ขึ้นที่หนึ่งเลยครับ รู้ไหมวันนี้แม่มดทำไมไม่ขึ้น เพราะว่า พระอาจารย์ครับมา ท่านอาเธอร์ครับ มาแล้วครับนำโด่งเลยครับ เล็กๆไม่ใช่ครับ ทางไกลๆใหญ่ๆนี้ จัดไปว่างั้น ข้างหน้าถ้ำผาเวียงครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไป